คุณเซนสั่งยุบภูมะเขือไปแล้วเหรอจริงเปล่าไม่รู้นะ นะครับ เอ้ผมมั่นใจว่าแม่ทัพภาคที่สองเขาไม่ปล่อยให้ยึดล้ำแดนเข้ามาแล้วครับถ้าล้ำแดนก็ได้กดกันแล้วนะครับ ได้กดกันแล้วนะครับ ผมไม่ไม่เชื่อ ข่าวนะ เมื่อกี้ผมก็ง่วงครับไลฟ์จบไปตอนเที่ยงเนี่ย แม่เดินเข้าไปบ้านเนี่ยแทบจะ มันหลับเลยคือผมกับฮุนเซนนี่มันวัยใกล้เคียงกันงาประเภทเจ็ดสิบไอ้ฮุนเซนก็แก่กว่าผมสักสองปีอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อสวยมากขอบคุณครับ เอฟ ซี กรุณาซื้อให้ผมครับเนี่ย <laughs> เราก็เหมือนพระครับเขาให้อะไรก็เอาอันนั้นนะยกเว้นอีสีกากอฟกูไม่เอานะ <laughs> โอ้ เอออย่างนี้ครับน้องๆนักข่าวครับน้องๆนักข่าว ความดีความชั่วเฉพาะตัวบุคคลนะผมเห็นนักข่าวช่องหนึ่งเนี่ย ตามไปสัมภาษณ์แม่สีกากอฟ อันเนี้ยผมมองประทานโทษนะไม่ควรลูกไม่ควรนะครับเราด่าก็ด่าสีกากอฟนะครับ แม่เขาไม่รู้เรื่องด้วยไม่ใช่ว่ามันหลอกพระแล้วเอาเงินไปให้แม่และแม่เห็นดีเห็นงาม แล้วมันจะทำให้ลูกไอ้สีกากอฟเนี่ยสามสามคนเนี่ย จะมีปัญหาด้วยนะครับตอนเนี้ย เราเราเอาเฉพาะตัวบุคคลลูกถ้าเราจะด่าสีกากอฟก็ด่าอีกอฟมันคนเดียวนะครับ นะฮะ และใครมาโพสต์บอก เอารูปสีกากอฟเนี่ยไปตัดเข้าไว้ว่า ไอ้พวกบำนาญเนี่ยรอก่อนนะคะเดี๋ยวจัดการพระก่อนแล้วต่อไปจะเป็นพวกข้าราชการบำนาญนะครับในกลุ่มเพื่อนผมนะกลุ่มกลุ่มบำนาญผมนะบอกว่าสีกากอฟมันบอกเดี๋ยวจัดการพระให้หมดก่อนเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปพวกบำนาญนะครับโอ้ยกูเสียววูบเลยอีกอฟ มา ล้างบางพระนอกรีด นาฬิกาผมดูแพงใช่ไหม เท่เลยใช่ไหม <laughs> สามพันบาท <laughs> มันหนักดีครับเนี่ยมาเนี่ยมันหนักดี นะครับเขาก็ซื้อให้อีกแหละครับสามพันบาทเนี่ยครับเนี่ย โอ้ใครดูผมบอกนาฬิกาดูแพงจังนะครับ เนี่ย <laughs> ดูเข้าท่าเลย ไม่รู้แม่งของก๊อปของเลียนแบบจีนแดงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นะฮะแต่มันจับเวลาได้ไงพอตั้งติ๊กแล้วก็ นะมันจับเวลาได้เข็มเดินกระดิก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 เนี่ยนะฮะเนี่ย แล้วหน้าปัดมันนูนสวยดีครับเนี่ยเขาว่ากันน้ำได้ตั้ง หกร้อยเมตรเลย <laughs> โอ้ยมึงไม่ต้องหกร้อยเมตรแล้วกูจมไปสิบเมตรกูก็ตุยแล้วมาเนี่ยนะครับ แล้วมันหนักดีเนี่ยถ้าขว้างหัวใครโดนเนี่ยนะ ผมว่าสลบนะ อ่ะไอ้น้องหวัดดีเป็นตำรวจทหาร เนี่ยนะอ้าวคุณลองจับดิถ้ากว้างโดนหัวมึงว่าสลบไหมอ้าวคุณมาลองจับนาฬิกาผมดิอ้าวมาจับอ่ะเร็ว เร็วมาลูกมาอ่ะ มาอ่ะลองจับดูหนักไหม
หนักครับ
หนักนะ มันหนักดีนะ ครึ่งกิโลเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่มันหนักกว่าปืนผมเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย ดู นะให้หาอะไรเขาเพิ่งให้กูมา ไอ้หัวหำ เขาเพิ่งให้มาเนี่ย ของเขาให้มางั้นเนี่ยนะครับเนี่ยนาฬิกานี่เขาให้มานะฮะและไอ้เสื้อนี่เขาให้มา แล้วเราเป็นเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ย ห้ามรับสินบะห้ามรับของขวัญเกิน สามพัน บาท ห้ามรับ อะไรนะ
เขาวางกองละสามพันสามพันสามพัน
เออมึงฉลาดดีเว้ยแม่
เขาได้ข้าราชการเหมือนกัน
อ๋อเป็นนักการเมืองได้เป็นนักการเมืองได้เขาบอกห้ามรับเกิน สามพัน ถ้าจะเอาแสนหนึ่งก็วางกองละ สามพัน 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 เออ เออแยกไว้ใช่ไหม ไอเราก็ไปคิดว่าเออรวม ผมคิดอย่างนั้นจริงๆนะลูก ตอนผมเป็นผู้จัดการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย เราสั่งข้าวหลามมาล็อตหนึ่ง เป็น เอ็ม พี ไฟว์ ยี่ห้อนอริงโก ทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่ากระบอก ร้อยกว่ากระบอกแล้วผมก็ให้ไปทดสอบ ปกติเขาจะให้คนทดสอบกรรมการตรวจรับเนี่ยสามคน นะครับกรรมการตรวจรับสามคน และก็เป็นปกติของทางราชการมันจะเอาเงินยัดกรรมการตรวจรับสามคนเนี่ย นะครับ เป็นเงินคนละกี่แสนอะไรก็ว่าไป แต่ผมไม่อย่างนั้นครับผมเอาชุดสยบไพรีสามสิบกว่าคนเนี่ย เป็นคนตรวจรับต่อหน้าผมเลยให้ยิงทดสอบเลยนะครับหนึ่งกระบอกหกร้อยนัดต่อเนื่องว่ามันจะขัดไหมปรากฏขัดเพราะปืนมันใหม่ มันยังไม่ลื่นและกระสุนเนี่ยผลิตในประเทศไทยความเร็วแม่น หนึ่งพันเจ็ดสิบกว่าฟุต ไอ้ปืนกลมันต้องใช้ความเร็วกระสุนประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อย มันก็ขัด ผมก็ไม่สามารถตรวจรับได้ ตอนนี้บริษัทมันจะต้อง เอาข้าวหลาม เอ เค เอ็ม พี ไฟว์ ยี่ห้อนอริโก้เนี่ยส่งคืนประเทศต้นทาง ผมรับไม่ได้นะครับ ไอ้งบประมาณก็ยังอยู่นะครับเขาก็จะขอให้ผมช่วยผมบอกช่วยไม่ได้เขาก็จะมอบให้ผม ผมบอกผมรับไม่ได้หรอก ซื่อๆโง่ๆเราอ่ะก็บอกว่ามันเกิน สามพัน บาทเดี๋ยวกูโดนตั้งกรรมการนะครับ เขาเลยบอกเขาจะทำยังไงดีถ้าเขาไม่บริจาคให้ผมเนี่ยเขาต้องส่งเขาจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกประมาณสองล้านกว่าบาทอ่ะ ผมก็เลยให้บอกว่าอย่างนั้นมึงมอบให้ระดับถ้าเงินมันเยอะอย่างเงี้ยให้ไปมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผมตอนนั้นพี่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาเป็นผบตรก็เลยไปทำเรื่องมอบให้ผบตรนะครับซึ่งเขารับได้ถึงห้าสิบล้านรับรับบริจาคเนี่ยนะครับ แล้วก็ เอาไว้ฝึกให้พวกศูนย์ฝึกของตำรวจเวลานี้ไงนะครับศูนย์ฝึกตำรวจเวลาเนี้ยเนี่ยเนี่ยนั่นของฟรีนะเรวัตจัดให้นะครับเรวัตจัดให้นะฮะเรวัตจัดให้ นะครับ นาฬิกาดูแพงใช่ไหม ผมว่ามันจะของกอล์ฟมั้งเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่รู้ครับเขาให้มาเงี้ยนะครับแต่ผมก็ภูมิใจที่ใส่นะครับและเวลามันก็ตรง นะ เขาว่าเขาผมถามเขาว่าเท่าไหร่เขาบอกสามพัน มันไม่ใช่สามแสนกว่านะ นะครับ นาฬิการุ่นศูนย์ศูนย์เจ็ดเนี่ยมันเขียนเนี่ยรุ่นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยเนี่ยรุ่นเจมส์บอนด์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะผมไม่ได้เล่นนาฬิกาไงก็ไม่รู้ เนี่ย ก๊อปเกรดเอโอ้ ไอจตุครนี่บอกว่าก๊อปเกรดเอ <laughs> น่าจะใช่ว่ะนะฮะ ของก๊อปผมใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจับเขาหาว่าของปลอมนะฮะ ของอีก๊อปเออของอีก๊อปเออของก๊อปแหมใครชื่อก๊อปนี่แย่เลย ตอนนี้ผู้หญิงชื่อก๊อปนี่แย่เลย เจ็ดศพม่วงค่อม ทันไหม เหตุเจ็ดศพม่วงค่อมใช่ไหมครับ เกิดก่อนผมไปนะครับ มันขาอายุความไปเล่าได้แล้วมั้ง เจ็ดศพม่วงค่อมนะครับอ่ะผมเล่าเรื่องเจ็ดศพม่วงค่อม สมัยนั้นเนี่ย พันตำรวจตรีสำเริงมุยคำ เป็นสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี มีเพื่อน ที่สนิทกันคนหนึ่งคือกูลินนะครับกูลินเนี่ยเป็นเจ้าของร้านทอง เจ้าของร้านทองที่ตลาด ลำนาลายนะครับอำเภอชัยบาดาลเนี่ยเขาเรียกลำนาลายนะครับ เป็นนักข่าวไทยรัฐนะครับกูลินนี่ฐานะรวยแต่ว่าความเป็นนักข่าวเนี่ย มันจะต้องไปถ่ายภาพทำข่าวอะไรอย่างนี้นะครับ วันนั้นเนี่ย ก็เกิดเหตุ ตำรวจวิสามัญคนร้ายได้สามรายนะครับสาม สาม สามศพนะครับก็เอาไว้ที่ม่วงค่อม ปรากฏว่ามีกำนันท่านหนึ่งนะครับ นะครับเมียน้อยแกเป็นชู้กับ ไอ้หนุ่มนะครับเมียน้อยเป็นชู้กับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนั่นก็มากันสี่คนนะครับกำนันนี่ก็เลยสะเดาะเคราะห์ไอ้หนุ่มที่มาเป็นชู้กับเมียน้อยกำนันเนี่ยนะครับ กำนันตรงหนองเต่าอ่ะ ไปอีกสี่ศพรวมเป็นเจ็ดศพนะครับเจ็ดศพ แล้วมาขอให้หัวหน้า นะครับไอ้ดาบเปียกที่ตู้ม่วงค่อมเนี่ยว่าฝากด้วยว่าเป็นคนร้าย เมื่อก่อนมันมีพวกดักปล้นรถสิบล้อปล้นโดยสารกันเรื่อยไงเลยเอาศพไปวางเรียงกันเอาศพไปวางเรียงกันกูลินกับ สารวัตรใหญ่สำเริงนี่กินเหล้าอยู่ที่ตลาดลำนาลาย ก็เลย เดินทางมาดูที่เกิดเหตุนะครับเดินทางมาดูที่เกิดเหตุ กูลินก็ถ่ายภาพไปศพเรียงเป็นถนนเลย เป็นฉากวิสามันวิสามันหาอะไรวะเรียงแถวกันเลยนะครับเจ็ดศพนะครับลงพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเวลานั้น ญาติของคนตายเนี่ย สี่ศพหลังเนี่ยไอ้สามศพแรกนี่เป็นโจรอีกสี่ศพหลังเนี่ย เป็นไอ้หนุ่มต่างหมู่บ้านนะครับเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มท่าหลวงหรือหนุ่มโคกสลุงเนี่ยมาเขาก็โวยวายเป็นเรื่อง ตำรวจที่มีชื่ออยู่ว่าเป็นชุดวิสามัญรวมทั้งสารวัตรใหญ่ด้วย โดนดำเนินคดีหมดเลย ศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิต ศาลอุทธรณ์พิพากษาประหารชีวิต วันเกิดเหตุต่อจากสี่ศพม่วงค่อมไอ้สัตว์เจ็ดศพม่วงค่อมเนี่ยนะครับก็คือวันสี่ศพม่วงค่อมครับ วันนั้นเนี่ย ผมจำได้ ผมเป็นหัวหน้าชุดขุนดงอยู่ที่ จังหวัดลพบุรีไปตั้งจุดอยู่ชุดขุนดงผมนี่จะใส่หมวกสีส้มๆหมวกสีส้มๆนะครับมาเนี่ยชุดขุนดงนะครับไปไหนโอ้ยคนกลัวมือปงมือปืนผู้มีอิทธิพลกลัวมาก เราไปตั้งจุดสกัดอยู่ที่สี่แยกม่วงค่อมสสท่านสส ลูกสสกมลเสมอเหมือนหรือตัวสสกมลเสมอเหมือนเนี่ยโดนยิงที่อ่างทอง ท่านผู้การผมเนี่ยก็เรียกผมไปให้ไปช่วย คลี่คลายคดีนี้นะครับท่านสสกมลเสมอเหมือนเนี่ยนะครับที่อ่างทองอ่ะผมก็ลงมาช่วยนะครับ ผมไปเอาตัว ชื่อไอ้ลาอะไรวะ เดี๋ยวนะ ที่วิเศษชัยชาญน่ะ นะครับ จำไม่ใช่ไอ้ลาน้อยลาซันไปเอาตัวไอ้ลาซันนะครับเอามาให้ผู้การโสพลที่อยุธยา ก็ได้ยินวิทยุว่า เกิดเหตุยิง มีผู้เสียชีวิตสี่ศพ สี่ศพ เจ็บอีกจำนวนมากคนร้ายใช้อาวุธสงคราม ผมก็เฮ้ยเขตพื้นที่กูนี่หว่า ผมเลยบอกท่านผู้การ เวลานั้นนะครับท่านผู้การโสพลว่า <coughs> เดี๋ยวผมไปที่เกิดเหตุก่อนนะคนร้ายมีอาวุธสงครามตำรวจยังไม่กล้าเข้าเลย ผมขับรถจากอยุธยาไปสี่แยกม่วงค่อมเนี่ยมันก็ไกลพอสมควรนะ ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอะชั่วโมง ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงอะ ไปตำรวจยังไม่เข้าที่เกิดเหตุเลยครับ ผมไปดูที่เกิดเหตุ เห็นปลอกกระสุนน่ะคนตายเนี่ยตายบนรถอีแตนน่ะรถอีต๊อกอะรถอีโก่งอะ สี่ศพเจ็บกันไปส่งโรงพยาบาล ผมไปดูปลอกก็ชิบหายนี่มันปลอกกระสุนกูนี่หว่าเนี่ย เพราะผมใช้กระสุน เอ็ม สิบหก เนี่ยส่วนใหญ่ของไทยตำรวจไทยจะใช้กระสุน อาร์ ที เอ Royal Thai Army แต่ผมไปเอากระสุนพิเศษมานะครับกระสุนของไอ้กันนะนะครับ กระสุนพิเศษนะครับหัวเจาะเกราะ ผมไปดูเนี่ยผมก็เลยไปเค้นลูกน้องผมไม่เหี้ยมึงไปทำอย่างนี้ได้ไงไปฆ่าชาวบ้านเนี่ย นะครับ วันนั้นเป็นวันที่ศาลฎีกาพิพากษายกฟ้อง เจ็ดศพม่วงค่อม ไอ้พวกนี้เป็นผู้ต้องหาคดีเจ็ดศพม่วงค่อมมันก็ดีใจกินเหล้าฉลองกันเมาชิบหายวายป่วงเลย แล้วปรากฏว่าเป็นวันที่ต้องระดมกวาดล้าง ที่ ตรงโค้งหัวถนนเนี่ย เขาจะมีจัดงานมีวงดนตรี ยอดรัก